สวัสดีครับแอดมิงคลิปหน้าขอจัดสิบอันดับรถผู้นำสุดหรูของแต่ละประเทศให้รับชมรับฟังหน่อยครับ อะไรอ่ะอันดับสิบออรัสเซนานรีมูซีนและนี่ก็คือรถของประธานาธิบดีรัสเซียอย่างวลาดิเมียร์ปูตินที่ได้พัฒนาเองขึ้นมาทั้งหมดโดยจะใช้เทคโนโลยีภายในประเทศเพื่อที่จะทำการทดแทน Mercedes S-Class Guard ที่เคยใช้ในอดีตและก็ได้เปิดตัวครั้งแรกพร้อมกับปูตินในพิธีสาบานตนในปี สองพันสิบแปด ตัวราคาประมาณของเจ้ารถคันนี้เนี่ยครับจะอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านบาทแต่ต้นทุนจริงๆเนี่ยครับรวมทั้งระบบอาจจะเกินหนึ่งร้อยล้านบาทต่อคันซึ่งทางด้านเครื่องยนต์และเทคโนโลยีเนี่ยครับจะเป็นเครื่องยนต์ วี แปด Hybrid ที่ได้ถูกพัฒนาขึ้นโดยรัสเซียเองที่ร่วมกับนามิและปอร์เช่ส่วนทางด้านกำลังเครื่องยนต์เนี่ยครับจะอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบแปด แรงม้าและยังมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อมีเกียร์อัตโนมัติเก้าสปีดแถมความยาวของตัวรถเนี่ยครับจะอยู่ที่ หกจุดหก เมตรและหนักราวๆเจ็ดตันกันเลยทีเดียวส่วนทางด้านภายในรถเนี่ยครับเรียกได้ว่าสุดล้ำเพราะว่ามีหน้าจอควบคุมระบบอัจฉริยะไม่มีบริษัทใดเนี่ยครับเข้าไปดัดแปลงได้แถมยังมีระบบป้องกันแบบสายโหดไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างที่หุ้มเกราะระดับสูงสุดที่สามารถกันระเบิดกันปืนกลหนักได้แถมทางด้านกระจกนิรภัยนี่ครับหลายชั้นที่มีความหนาถึง สิบห้า เซนติเมตรและก็ยังมีระบบป้องกันอาวุธเคมีชีวภาพส่วนทางด้านยางเนี่ยครับจะเป็นยางรันแฟลตแบบหุ้มเหล็กและยังมีช่องยิงตอบโต้ภายในรถบวกกับระบบการก่อกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์อีกด้วยซึ่งทางด้านความลับและการควบคุมของรถคันนี้เนี่ยครับจะมีระบบสื่อสารที่ทำการเชื่อมต่อกับดาวเทียมของรัสเซียเท่านั้นจะไม่มีการใช้ Google หรือเครือข่ายจากชาติตะวันตกใดๆทั้งสิ้นแล้วถ้าหากมันพังล่ะเราจะทำยังไงซึ่งการซ่อมบำรุงเนี่ยครับจะต้องทำในศูนย์ลับพิเศษโดยทีมรัฐเท่านั้นดังนั้นแล้วรถคันนี้เนี่ยครับจึงไม่ใช่แค่เพื่อขับหรูแต่สร้างมาเพื่อป้องกันและควบคุมประชาธิปไตยจากโลกภายนอกมันจึงทำให้ออรัสเซนาลีมูซินเนี่ยครับคือสัญลักษณ์ของผู้นำมหาอำนาจที่คิดแบบตนเองเสมออันดับเก้า Mercedes Maybach เอส หกแปดศูนย์ กลาดและนี่ก็คือรถของราชวงศ์ซาอุดิอาระเบียที่ขับโดยเจ้าหน้าที่ วี ไอ พี นาโตแถมยังเป็นรถที่หรูที่สุดในโลกที่แอบแข็งแกร่งภายในสายเลือดใช่แล้วครับเจ้านี่นะครับก็คือ Mercedes Maybach เอส หกแปดศูนย์ กลาดคือเวอร์ชั่นหุ้มเกราะของ Mercedes ที่ได้ถูกออกแบบโดยโรงงาน Mercedes-Benz Glass Division เพื่อใช้โดยกษัตริย์เจ้าชายแห่งตะวันออกกลางนักการเมืองนาโต้และทูตระดับสูงโดยทางด้านราคาของรถคันนี้เนี่ยครับจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านบาทและมักจะบวกเพิ่มได้อีกเป็นสิบล้านนั่นก็คือถ้าหากมีการสั่งทำพิเศษเช่นห้องประชุมระบบแปลภาษาเป็นต้นส่วนทางด้านเครื่องยนต์ของรถคันนี้เนี่ยครับจะเป็นเครื่องยนต์ วี สิบสอง Twin Turbo ที่มีขนาด หกจุดศูนย์ ลิตรและก็ยังมีกำลังแรงม้ามากถึง หกร้อยสิบสอง แรงม้าส่วนการทำความเร็วของรถคันนี้เนี่ยครับจะอยู่ที่ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงและยังมีน้ำหนักมากถึง สี่ ตันกันเลยทีเดียวส่วนทางด้านระบบการสะเทือนเนี่ยครับจะเป็นระบบการสะเทือนแบบ Magic Body Control ที่อ่านพื้นถนนล่วงหน้า แถมยังมีระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกพิเศษ ที่รองรับน้ำหนักเกาะแบบเต็มพิกัด แล้วถ้าหากเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับระบบความปลอดภัยของรถคันนี้เนี่ยครับเรียกได้ว่าระดับเทพมากๆ เพราะว่ามีเกราะระดับ วี อาร์ ไอ โอ ที่สูงที่สุดในตลาดรถกันกระสุนพลเรือนนั่นเอง แล้วมันกันได้มากขนาดไหนใช่ไหมครับ รถคันนี้เนี่ยครับสามารถกันระเบิด ที เอ็น ที ที่มีน้ำหนักมาก และกระจกนี่ครับก็ยังมีความหนามากถึง สิบ เซนติเมตร แถมน้ำหนักของกระจกนี้เนี่ยครับก็ยังหลายร้อยกิโลต่อแผ่นนะครับ และแค่นี้ก็ยังไม่พอนะครับ เพราะว่ายังรวมไปถึงระบบลมอัด ฟิลเตอร์กรองอาวุธเคมี ระบบดับไฟอัตโนมัติรอบคัน ทั้งใต้ท้อง ห้องเครื่อง และล้อ ส่วนทางด้านภายในนี่ครับจะเป็นเบาะหนังเย็บมือ ไฟ หกสิบสี่ สี ตู้เย็น ระบบนวด ห้า โปรแกรม แถมรถคันนี้เนี่ยครับก็ยังมีช่องหลบหนีลับใต้รถอีกด้วย ส่วนทางด้านประตูเนี่ยครับจะปิดอัตโนมัติโดยระบบไฮดรอลิก แม้ตอนรถเนี่ยครับถูกโจมตี แต่ไม่ต้องห่วงไปเลยนะครับ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยครับยังมีช่องยิงตอบโต้ และมีระบบสื่อสารที่แยกช่องสัญญาณ ซึ่งดูภายนอกแล้วเนี่ยครับอาจจะเหมือนโรงแรม ห้า ดาวที่เคลื่อนที่ แต่ใครเนี่ยครับอย่าแหยมเข้ามาอาจจะเจอยิงสวนกลับทันที ดังนั้นแล้ว Mercedes Class เนี่ยครับคือรถสำหรับคนรวยระดับประเทศ และต้องการความปลอดภัยแบบไม่อยากให้ใครรู้ ซึ่งบอกไว้เลยนะครับว่ารู้แบบเงียบแต่โหดเงียบกว่า อันดับ แปด Cadillac One The Beast และนี่ก็คงไม่ใช่รถธรรมดา แต่มันคือรถถังติด Wi-Fi ที่พกประธานาธิบดีไปได้ทุกที่ ซึ่งชื่อเล่นของมันนี่ครับก็คือ The Beast แต่จริงๆ แล้วเนี่ยครับชื่อจริงของมันก็คือรุ่น Cadillac Wonder Bliss Limousine ที่ได้ถูกสร้างขึ้นมาสำหรับประธานาธิบดีสหรัฐเท่านั้น โดย จี เอ็ม และหน่วยงานลับ ซึ่งทางด้านราคาต่อคันเนี่ยครับจะตกอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านบาท แต่ถ้าหากรวมค่าพัฒนาและอุปกรณ์เสริมทั้งหมด คาดว่าน่าจะทะลุอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ล้านต่อโครงการ ส่วนทางด้านเครื่องยนต์เนี่ยครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล Duramax วี แปด และความยาวของรถเนี่ยครับยาวเกือบ หก เมตร และก็ยังมีน้ำหนักมากกว่า เก้า ตันกันเลยทีเดียว ส่วนทางด้านแรงบิดของมันเนี่ยครับจะเริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งภายในเนี่ยครับจะมีระบบสื่อสารที่สามารถเข้ารหัสระดับทหารได้ มีอาวุธซ่อนอยู่ภายใน ปืน แก๊สน้ำตา ชุดประถมพยาบาลขั้นสูง แถมยังมีถุงเลือดสำรองกรุ๊ปเดียวกันกับประธานาธิบดีเผื่อเวลาฉุกเฉินอีกด้วยนะครับ แล้วถ้าหากเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของความปลอดภัย รถคันนี้เนี่ยครับเรียกได้ว่าระดับสุดทาง เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยครับมีโครงสร้างเกราะที่หนาพิเศษเหมือนรถถัง กระจกเนี่ยครับมีความหนามากถึง สิบสอง เซนติเมตรที่สามารถกันกระสุนเจาะเกราะและระเบิด อาร์ พี จี ได้ แถมยังมียางเฉพาะแบบที่สามารถวิ่งได้แม้แต่โดนยิงเป็นชุด และแค่นี้ก็ยังไม่พอนะครับเพราะยังรวมไปถึงระบบกันไฟ กันแก๊สพิษ กันคลื่น อี เอ็ม พี และระบบเซ็นเซอร์ ระบบกรองอากาศ และระบบอัดอากาศในกรณีถูกโจมตีด้วยสารเคมี และที่สำคัญไม่มีใครรู้แน่ชัดนะครับว่า The Beast เนี่ยครับมีทั้งหมดกี่คัน แต่ที่แน่ๆเนี่ยครับก็จะมาพร้อมกับทีมรถบริการที่มาประกบ สิบถึงสิบห้า คันตลอดเวลา และยังมีรถปลอมที่หลอกศัตรูอย่าง The Beast ที่ปะปนอยู่เสมอ มันจึงทำให้เราเนี่ยครับไม่สามารถรู้เลยนะครับว่ารถ The Beast แบบนี้เนี่ยครับถูกผลิตมากี่คัน เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับจะเป็นคันปลอมเอาไว้หลอกศัตรูนั่นเอง ดังนั้นแล้ว Cadillac One เนี่ยครับไม่ใช่แค่รถธรรมดา แต่คือรถในฐานะปฏิบัติการลับเคลื่อนที่ที่หุ้มเกราะหนักกว่ารถถัง และคือสุดยอดของความปลอดภัยที่เทคโนโลยีมนุษย์มีณปัจจุบัน อันดับ เจ็ด บี เอ็ม ดับเบิลยู เจ็ด Series High Security และนี่ก็คือรถของนายกรัฐมนตรีอินเดียที่มีชื่อว่านเรนทราโมดี และนี่ก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู เจ็ด Series High Security จี เจ็ดสิบ คือรุ่นที่ได้รับการดัดแปลงเป็นพิเศษ เพื่อที่จะตอบโจทย์ระดับภัยคุกคามขั้นสูงสุด โดยเฉพาะสำหรับนายกรัฐมนตรีอินเดีย ที่มีทั้งมวลชนและภัยก่อการร้าย ซึ่งราคาคันนี้เนี่ยครับจะตกอยู่ที่ราวๆ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านบาทต่อคัน ขึ้นอยู่กับออปชั่นและความปลอดภัยนะครับ ส่วนทางด้านเครื่องยนต์เนี่ยครับจะเป็นเครื่องยนต์ วี แปด Twin Turbo ที่ให้กำลังสูงสุดมากถึง ห้าร้อยสามสิบ แรงม้า และยังเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะ และไม่ต้องห่วงเลยนะครับถ้าหากมีรถคันไหนขี่ตามแบบไม่หวังดี รถคันนี้เนี่ยครับยังมีระบบช่วยเหลือเพื่อเร่งสูงสุดทันที ตัดมาที่เรื่องของความปลอดภัยภายในรถกันบ้างครับ ภายในรถเนี่ยครับจะเป็นโครงสร้างเกราะระดับ วี อาร์ เก้า กระจกนี่ครับหนาเป็นพิเศษที่เคลือบสารกันแรงระเบิด แถมยังมีระบบล็อกห้องโดยสารอัตโนมัติ เมื่อเกิดเหตุจู่โจม และแค่นี้ก็ยังไม่พอนะครับ เพราะว่าภายในรถเนี่ยครับยังมีระบบระบายควันอัจฉริยะ ที่กันสำลักในกรณีที่ถูกโจมตีด้วยระเบิดเพลิง ถังน้ำมันเนี่ยครับเป็นถังน้ำมันพิเศษ โดนยิงยังไงก็ไม่รั่ว ดังนั้นแล้ว บี เอ็ม ดับเบิลยู เจ็ด Series High Security คันนี้จึงสมดุลระหว่างความหรูหราระดับเยอรมัน และการใช้ที่โหด รถคันนี้เนี่ยครับได้ถูกออกแบบมาสำหรับโลกที่คุณเนี่ยครับอาจจะไม่รู้เลยว่าภัยเนี่ยครับจะมาจากไหน แต่คุณต้องรอด อันดับ หก Range Rover Sentinel และนี่ก็คือรถของราชวงศ์อังกฤษ และนายกสหราชอาณาจักร แต่ทว่ารถอังกฤษเนี่ยครับอาจจะดูเหมือนรถ เอส ยู วี ทั่วไป แต่ใครเนี่ยครับจะไปรู้ใช่ไหมครับว่าภายในเนี่ยครับจะถูกหุ้มเกราะไว้ทั้งคันแบบเงียบๆ ซึ่งทางด้านรถ Range Rover Sentinel เนี่ยครับถือได้ว่าเป็นรถหุ้มเกราะที่ได้ถูกพัฒนาสำหรับภารกิจระดับสูง เช่น ราชวงศ์อังกฤษ นายก หรือเจ้าหน้าที่ทูตทั่วไป โดยทางด้านราคาของรถคันนี้เนี่ยครับจะตกอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านบาทต่อคัน ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ วี แปด Supercharged ห้าจุดศูนย์ ลิตร และถึงแม้ว่าตัวรถเนี่ยครับจะมีน้ำหนักมากถึง สี่จุดสาม ตัน แต่ก็สามารถที่จะลุยได้ทุกสภาพ เช่น หิมะ ทราย และน้ำ ส่วนทางด้านระบบป้องกันเนี่ยครับถือได้ว่าแนบเนียนแต่โหด เพราะว่ามีเกราะระดับ วี อาร์ แปด ที่สามารถกันระเบิดใต้ท้องรถและข้างตัวรถได้อีกด้วย แถมยังมีกระจกที่มีความหนามากถึง หกจุดแปด เซนติเมตร และยางที่สามารถวิ่งต่อได้ ห้าสิบ กิโลเมตร แม้จะถูกยิง แถมยังมีระบบล็อกห้องโดยสารอัตโนมัติ แต่คำถามก็คือ แล้วทำไมราชวงศ์เนี่ยครับถึงเลือกคันนี้ แน่นอนว่าคำตอบเนี่ยครับมันก็เป็นเพราะว่า มันเนี่ยครับไม่ได้ดูอวดหรูแต่แฝงไปด้วยเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยที่โลกเนี่ยครับไม่รู้ดังนั้นแล้วรถผู้ดีอังกฤษเนี่ยครับจึงได้ออกแบบมาไม่ให้ดูอันตรายแต่สามารถพาผู้นำประเทศเนี่ยครับรอดจากระเบิดมาแล้วหลายครั้งอันดับห้าหงชี เอ็น เจ็ดศูนย์หนึ่ง ถ้าหากจะพูดถึงเรื่องรถกันกระสุนที่ปลอดภัยทุกคนเนี่ยครับอาจจะนึกถึง The Beast นั่นก็คือตัวแทนของสหรัฐอเมริกาแต่เจ้านี่เนี่ยครับคือมังกรเหล็กแห่งแดนมังกรซึ่งชื่อของมันเนี่ยครับมีชื่อว่าหงชีที่หมายถึงธงแดงและยังเป็นแบรนด์รถเก่าแก่ที่สุดของประเทศจีนที่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อชนชั้นระดับสูงโดยรถรุ่น เอ็น เจ็ดศูนย์หนึ่ง นี้เนี่ยครับเป็นรถรุ่นใหม่สุดที่ใช้เฉพาะผู้นำระดับสูงเท่านั้นแล้วถ้าเอามาประเมินราคาเนี่ยครับจะตกอยู่ที่ หกสิบถึงแปดสิบ ล้านบาทและไม่จำหน่ายทั่วไปในเชิงพาณิชย์นะครับส่วนทางด้านเครื่องยนต์เนี่ยครับจะเป็นเครื่องยนต์ วี แปด Twin Turbo ที่มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อซึ่งความยาวของตัวรถเนี่ยครับจะอยู่ที่ หกจุดห้า เมตรและก็ยังมีความใหญ่กว่ารถสลอยหลายเท่าแถมยังมีระบบกันสะเทือนอย่าง Active Adaptive กระจกและตัวถังนี่ครับถูกหุ้มเกราะแบบเต็มรูปแบบระบบเก็บเสียงมากถึงสามชั้นและที่สำคัญเลยเนี่ยครับจะมีระบบการสัญญาณดักฟังการแฮกการสื่อสารได้เพราะว่าในโลกแห่งการเมืองข้อมูลเนี่ยครับคืออาวุธส่วนทางด้านระบบความปลอดภัยแบบมังกรโครงสร้างเนี่ยครับจะเป็นก่อเหล็กอลูมิเนียมชนิดพิเศษที่สามารถกลั่นกระสุนได้ระดับ วี อาร์ เก้า บวกบวกแถมยังมียางที่สามารถกันแตกได้แม้แต่โดนระเบิดระบบกรองอากาศพิเศษกันอาวุธเคมีและยังมีกล้องรอบคันพร้อมระบบระบุภัยคุกคามแบบเรียลไทม์ดังนั้นแล้วหงชีเนี่ยครับคือรถที่แข็งแกร่งและลึกลับและทรงพลังเป็นอย่างมากแถมยังเป็นรถที่ไม่ใช่แค่ยานพาหนะแต่คือจิตวิญญาณของประชาธิปไตยที่เคลื่อนที่ได้อันดับสี่ Mercedes-Benz เอส หกแปดศูนย์ กลาดและนี่ก็คงไม่ใช่แค่รถหรูแต่มันคือรถถังในชุดทักซิโดใช่แล้วครับเจ้าตัวนี้เนี่ยครับก็คือ เอส หกแปดศูนย์ กลาดเป็นรุ่นพิเศษของ S-Class ที่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อผู้บริหารระดับสูงและผู้นำประเทศในยุโรปโดยเฉพาะทางด้านเยอรมนีที่ผลิตด้วยมาตรฐาน วี พี เอ เอ็ม ระดับสูงของการกันกระสุนในรถพลเรือนซึ่งราคาเฉพาะตัวรถคันนี้เนี่ยครับจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านบาทที่ไม่ได้รวมออปชั่นเสริมทางการทหารนะครับส่วนทางด้านเครื่องยนต์เนี่ยครับจะเป็นเครื่องยนต์ วี สิบสอง ขนาด หกจุดศูนย์ ลิตร twin turbo และยังมีแรงม้ามาให้มากถึง หกร้อยสิบสอง แรงม้าขับเคลื่อนสี่ล้อและยังมีเกียร์เก้า สปีดตัวรถนี่ครับหนักมากถึง สี่จุดห้า ตันแต่ก็ยังมีแรงเร่งมากถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนทางด้านความปลอดภัยนี่ครับถือได้ว่าระดับโลกเพราะมีเกราะ วี อาร์ ไอ โอ รอบคันที่สามารถกันระเบิดกันกระสุนเจาะเกราะแถมยังมียางกันแตกที่สามารถวิ่งต่อได้ราว สามสิบ กิโลเมตรหากถูกยิงและแค่นี้ก็ยังไม่พอนะครับเพราะยังรวมไปถึงระบบดับเพลิงอัตโนมัติและถังอากาศแต่ที่น่าสนใจสำหรับรถคันนี้นี่ครับก็คือมีระบบสั่งการภายใน และมีอินเตอร์คอมเจรจาสำหรับภายนอก โดยไม่ต้องเปิดหน้าต่าง และยังมีโหมดเซ็นเซอร์ในกรณีเกิดการโจมตีด้วยแก๊ส แถมยังเก็บเสียงได้ดีที่สุดในตระกูล S-Class อันดับ สาม Toyota Century Royal และนี่ก็คือรถของจักรวรรดิญี่ปุ่นที่เรียบหรูดูสงบ แต่กันระเบิดได้นะครับ ซึ่งรถคันนี้เนี่ยครับได้ถูกออกแบบมาเพื่อสมเด็จพระจักรวรรดิแห่งญี่ปุ่นเท่านั้น และก็ได้ผลิตมาเพียง สี่ คันในโลกใช่แล้วครับ สี่ คันเท่านั้น และแต่ละคันเนี่ยครับถือได้ว่าเป็นผลงานฝีมือจากช่างญี่ปุ่นขั้นเทพ ที่ประกอบด้วยมือแทบทุกชิ้น ส่วนทางด้านราคาเนี่ยครับไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ แต่ประเมินคร่าวๆแล้วเนี่ยครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทต่อคัน เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยครับใช้วัสดุพิเศษทั้งคัน ตั้งแต่เพดานจนถึงขอบยาง ซึ่งความพิเศษที่ซ่อนอยู่ภายในตัวรถเนี่ยครับตัวรถเนี่ยครับมีความยาวมากถึง หกจุดสอง เมตร ที่ใหญ่กว่ารถลีมูซิน ส่วนทางด้านเครื่องยนต์เนี่ยครับจะเป็นเครื่องยนต์ วี สิบสอง ขนาด ห้าจุดศูนย์ ลิตร รุ่นพิเศษเฉพาะราชวงศ์เท่านั้น โดยห้องโดยสารเนี่ยครับจะหุ้มเกราะเป็นพิเศษ แถมระบบช่วงล่างเนี่ยครับระดับโรลส์รอยซ์แบบนุ่มไร้แรงสะเทือน และที่น่าทึ่งไปกว่านี้ก็คือ ประตูหลังเนี่ยครับเป็นบานเลื่อนไฟฟ้า ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากประตูบ้านญี่ปุ่นแบบโบราณ ตัดมาที่เรื่องของระบบป้องกันกันบ้างครับ ซึ่งตัวรถเนี่ยครับจะมีระบบป้องกันระเบิดใต้ท้องรถ ระบบกันกระสุนระดับสูง ระบบดับเพลิงอัตโนมัติ ซึ่งทางด้านความหมายของ Toyota Century Royal นี่ครับไม่ได้เป็นแค่รถ แต่มันคือศิลปะแห่งความสงบและอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้ไม้สนฮิโนกิแท้ในห้องโดยสาร หรือแม้แต่ผ้าม่านแพรไหมแบบดั้งเดิม ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นว่ารถคันนี้เนี่ยครับคือการเคารพวัฒนธรรมญี่ปุ่นอย่างลึกซึ้ง อันดับที่หนึ่ง พิว พี ห้าสิบ และนี่ก็อาจจะเป็นรถที่ดูเหมือนของเล่นเด็ก แต่จริงๆแล้วนี่ครับมันคือฝันร้ายของความเท่ ดังนั้นแล้วอย่าให้รูปลักษณ์อันเล็กจิ๋วนี้หลอกคุณได้ เพราะว่ามันคือพิว พี ห้าสิบ ที่ไม่ใช่แค่รถยนต์ขนาดไมโครเวฟ แต่มันคือคำถามที่เดินได้ว่า เอ๊ะ กูจะเอายังไงกับชีวิตดีวะ ซึ่งทางด้านความเร็วของมันเนี่ยครับจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าหากลมทรง แถมเบาะนั่งเนี่ยครับยังมีอันเดียว ไม่มีใครเลยครับที่อยากจะนั่งซ้อนอยู่แล้ว แถมเกียร์ถอยหลังเนี่ยครับก็ยังไม่มี ถ้าอยากถอยหลังแล้วก็ต้องลงมาเข็นเอาเอง ส่วนทางด้านตัวรถเนี่ยครับมีน้ำหนักที่เบา คุณเนี่ยครับสามารถยกรถและก็แบกกลับบ้านได้เลย ซึ่งพอฟังดูแล้วเนี่ยครับมันอาจจะเหมือนขำ แต่นี่แหละครับคือชีวิตจริงที่โหดร้ายมันเนี่ยครับเหมือนมีชีวิตบางคนที่ขับหน้าอย่างเดียว ถอยหลังไม่ได้ และจำเป็นต้องฝืนยิ้มไปทั้งที่ใจอยากจอด